ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นก็คือ LPS Rotor Head นะผมแล้วหัวไก่อันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมด 3,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปแล้วผมประมาณ 30 ชิ้นแล้วนั้นเพื่อนส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นก็คือ map Little Pet Shop นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนไหนที่เข้ามาในเกมนะผมพอดีช่วงนี้ผมยุ่งๆนั้นเพื่อนก็เลยไม่ได้อัพคลิปให้เพื่อนดูกันนะผมอ่ะโดยของวันนี้ที่ผมพามาหากันนั้นเพื่อนก็คือน้องหัวไก่ทางด้านขวามือได้เลยอ่ะขออนุญาตวิ่งไปดูก่อนเลยละกันนะผมไม่ต้องวิ่งเข้าไปดูละนี่เลยแต่ของเขาบอกไว้เลยนะเพื่อนเราต้องใช้ทั้งหมดเนี่ย1,200,000นั้นเพื่อนซึ่งใครที่ดู EP ที่แล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนนำโค้ดไปกล่องเนี่ยอันนี้เพื่อนๆน่าจะได้เพชรไปซื้อพวก game pass กันแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนใครที่ซื้อมานะผมก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนก็ปล่อยน้องไปเล่นได้เลยครับผมอ่ะสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะผมก็ลืมใส่เลยเนี่ยผมกดใส่ไปให้หมดนะเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมจากนั้นก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆก็แค่ต้องปล่อยน้องไปเล่นเท่านั้นเองนะผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อ game pass ยังไงก็อย่าลืมไปซื้อกันได้เลยนะผม game pass ตรงไหนวะขออนุญาตดูซิอ่ะรูปบ้านตรงนี้นั้นเพื่อนตรงนี้เลยนะผมนี่เลยอ่ะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนใครที่เพชรเหลือๆยังไงก็อย่าลืมมาซื้อนะผม2อันนี้เท่านั้นนี่เลยเนี่ยผม auto play แล้วก็เพชร ranger บวกอีก2ตัวผมแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนั้นเพื่อนแล้วก็ช่วงนี้มันไม่มีอะไรทำเนี่ยเพื่อนก็สามารถไปยืนเก็บไว้กันได้เลยผมเผื่อของรอบหน้าเนี่ยเขาลงมานั่นเองนั้นเพื่อนของรอบหน้าเนี่ยไม่รู้จะใช้เท่าไหร่นั้นเพื่อนก็อย่างที่เพื่อนรู้กันดีครับผมของ UGC ช่วงนี้เขายิ่งลงมาน้อยก็เหมือนเดิมเพื่อนมันก็จะยิ่งอัพราคาขึ้นไปหรือว่าทำยากขึ้นไปนั่นเองนั้นเพื่อนใครที่ทำ UGC ช่วงนี้ก็ยังไงก็อดทนกันนิดนึงนั้นเพื่อนไม่รู้เขาจะปรับหรือเปล่านะถ้าไม่ปรับก็ต้องงอมกันต่อไปอ่ะเพื่อนมันก็ทำอะไรไม่ได้นะผมเหมือนผมก็งอมผมวันสองวันนี้ผมแทบไม่เอาอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั้นเพื่อนเมื่อวานเนี่ยผมก็เข้ามาทำในส่วนของกระเป๋านะซึ่งกระเป๋านะผมแม่งทำโคตรยากนั้นเพื่อนตอนแรกผมอัดคลิปละเลยเนี่ยด่านห้ามมันยากเกินไปนั้นเพื่อนผมก็เลยไม่อัดดีกว่านั้นเพื่อนเพราะมันยากนะผมน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะทำไม่ผ่านนะผมเพราะตัวผมเองเนี่ยผมยังเล่นยังไม่ผ่านเลยอย่าคิดดูอ่ะก็จากนั้นเหมือนเดิมนั้นเพื่อนใครที่ได้เงินแล้วนั้นเพื่อนอันนี้นะผมมีอยู่3ล้านแล้วไงผมจะขออนุญาตวิ่งไปซื้อเลยละกันนะผมอ่ะใครที่มีขี่จักรยานแบบผมก็ขี่แบบผมมาได้เลยผมส่วนใครไม่มีก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนก็ไปยืน AFK อะไรให้เรียบร้อยใช้ประมาณ 500,000 นะเพื่อนสำหรับจักรยานนะครับผมพอเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บขออนุญาตวิ่งไปซื้อก่อนเลยละกันนี่หัวไก่นะผม1,200,000โคตรแพงนี่เลยครับผมเขาจะเด้งลงมาอย่างนี้นั้นเพื่อนอ่ะเอ้าทำไมพลอยไม่ลดหรือว่าต้องซื้อก่อน ปึ๊บ ฮะเอ้า ฮัลโหลอ๋อโอเคครับผมนึกว่าแต้มไม่หายนะเพื่อนก็ของฟรีประมาณนี้เลยละกันนั้นเพื่อนจากนั้นเหมือนเดิมผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดละกันว่าเราเนี่ยได้เลขเท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับนี่เลยครับผมเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั่นเองนั้นเพื่อนขออนุญาตถอดหัวไข่ก่อนละกันใส่หัวไก่ไปแทนปึ๊บ ตัวไหลนี่ ตัวไหลนี่คุณผู้ชม <laughs> ขออนุญาตดูเลขแล้วนะเพื่อนเลขที่ออกก็คือหน้า38โอ้โห38กะเฮียละ46นะผมนะก็ประมาณนี้ละกันนะเพื่อนสำหรับของฟรีนะผมซึ่งเพื่อนๆไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ